แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่กันแค่จังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยที่จังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้มีการหารือในเรื่องของการย้ายอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรี ไปประดิษฐานที่ที่เหมาะสมเป็นการชั่วคราวค่ะ จนว่าจะเสร็จสิ้นโครงการก่อสร้างถนนเทพกษัตรี ที่จะมีแผนดำเนินการก่อสร้างระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ โดยที่ห้องประชุมมุกลั่งชันซี่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตลั่งไม่อำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นประธานการประชุมเพื่อหารือการย้ายอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรโดยมีพระอธิการสิทธชวิตสุปฏิปันโนค่ะเจ้าอาวาสวัดพระนางสร้างนายสุธาประทีปณัฐล่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนที่เกี่ยวข้องก็มารวมกันค่ะเพื่อจะหารือในเรื่องของการย้ายอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะจังหวัดภูเก็ตมีโครงการก่อสร้างถนนเทพกษัตรีจรแล้วก็เป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์สี่แยกท่าเรือก็ได้มีการเตรียมรื้อย้ายอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรไปประดิษฐานที่ที่เหมาะสมเป็นการชั่วคราวค่ะจนว่าจะเสร็จสิ้นโครงการก่อสร้างถนนเทพกษัตรีก็จะมีแผนดำเนินโครงการก่อสร้างระหว่างปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
ครับพันเพื่อกระตามนะครับในยะสำคัญของการเคลื่อนย้ายในครั้งนี้จะเคลื่อนย้ายไปสถานที่ที่มีความเหมาะสมแต่ต้องอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าล่างและจะถือโอกาสนะครับในการที่จะดำเนินการบูรณะซ่อมแซมพระอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรด้วยนะครับนะ
ค่ะ
อ่าก็แน่นอนครับน้องยิงออมหลังจากที่สร้างถนนเสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะต้องมีพื้นที่ที่จะสร้างอนุสาวรีย์นะครับอย่างยิ่งใหญ่โดยเช่นกันนะเพราะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ